เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาว Sasiprapha Tanon เลขที่ สิบเก้า และนาย Chaiwat Khamonsri เลขที่ สอง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเกี่ยวกับ ศึกษาการใช้พันธุ์ไม้ช่วยลดมลภาวะทางอากาศเพื่อใช้ในโครงการคอนโดรักษ์สิ่งแวดล้อมในเมืองค่ะ วัตถุประสงค์ งานวิจัยนี้ศึกษารูปแบบพันธุ์ไม้จากข้อมูลที่เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยพิจารณาคุณสมบัติในการป้องกันและลดมลพิษ รวมถึงความงามและการบำรุงรักษา เพื่อนำไปใช้เป็นส่วนประกอบในการออกแบบชิ้นส่วนอาคารที่เหมาะสมสำหรับการแก้ไขปัญหามลภาวะในโครงการสถาปัตยกรรม สมมุติฐาน การใช้พันธุ์ไม้ที่มีคุณสมบัติในการลดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ในการออกแบบอาคารจะช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศในเมืองและลดผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น ประเภทและคุณสมบัติของพันธุ์ไม้ที่นำมาใช้ในการออกแบบอาคาร เช่น พลูด่าง ลิ้นมังกร ตัวแปรตาม ระดับการลดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า และคุณภาพอากาศในพื้นที่ที่มีการใช้พันธุ์ไม้เหล่านั้น ตัวแปรควบคุม ปัจจัยอื่น ๆ ที่มีผลต่อคุณภาพอากาศ เช่น สภาพอากาศ การจราจร และการใช้พื้นที่สีเขียวในบริเวณใกล้เคียง วิธีดำเนินการ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลพันธุ์ไม้จากเว็บไซต์ต่าง ๆ ซึ่งเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัติของพันธุ์ไม้ที่ช่วยลดมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ดังตาราง สอง การเลือกวัสดุในโครงการจะพิจารณาจากการแก้ไขปัญหามลภาวะ โดยแบ่งพื้นที่ใช้งานภายนอกและภายใน และใช้วัสดุในแนวตั้งหรือแนวนอน พร้อมคำนึงถึงความทนทานและการดูแลรักษา รวมถึงการออกแบบที่รองรับการใช้น้ำและทำความสะอาด ดังตาราง ผลการวิจัยจากการสำรวจข้อมูลจากเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตพบว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นอันตรายต่อสุขภาพและเป็นสาเหตุของโรคร้ายแรงต่างๆ เช่น โรคทางเดินหายใจ และโรคหัวใจ อีกทั้งยังมีการรณรงค์เพิ่มพื้นที่สีเขียวในบ้าน เพื่อช่วยลดมลพิษ ซึ่งมีความหลากหลายของรูปแบบได้ข้อมูลตามตารางค่ะ
ตารางพิจารณาคุณสมบัติ การปรับมลภาวะ และรูปแบบขั้นตอนในการนำไปใช้ หนึ่งนะครับ คุณสมบัติทำหน้าที่ได้ทุกอย่าง เช่น ดักจับฝุ่น ดูดสารพิษ ผลิตออกซิเจน ลดอาการภูมิแพ้ สองนะครับ ข้อมูลสำหรับพันธุ์ไม้ซึ่งทำหน้าที่ดักจับฝุ่น ความทนทานครับ สาม ข้อมูลคุณสมบัติพันธุ์ไม้ซึ่งทำหน้าที่ดูดสารพิษครับ สี่ นะครับ ข้อมูลคุณสมบัติพันธุ์ไม้ซึ่งทำหน้าที่ผลิตออกซิเจนครับ ห้า นะครับ ข้อมูลคุณสมบัติพันธุ์ไม้ซึ่งทำหน้าที่ลดอาการภูมิแพ้ครับ การอภิปรายผลนะครับ พันธุ์ไม้ที่มีคุณสมบัติหลากหลายในการลดมลพิษ เช่น ดักจับฝุ่น ดูดสารพิษ ผลิตออกซิเจน และลดอาการภูมิแพ้ บางชนิด เช่น พลูด่าง ลิ้นมังกร และเดหลี มีความเหมาะสมทั้งภายในและภายนอก เนื่องจากมีความทนทาน และตอบโจทย์โครงการคอนโดแนวตั้งและแนวนอน ระบบปลูกแบบผ่านบางและแบบกระถางถูกออกแบบให้ประหยัดพื้นที่ที่ปรับเปลี่ยนง่าย และช่วยฟอกอากาศในอาคารได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ บทสรุปนะครับ ผลการวิจัยพบว่าการนำพันธุ์ไม้ที่ช่วยป้องกันและลดมลพิษมาใช้ในโครงการมีหลากหลายประเภท เช่น ไม้ยืนต้น ไม้เลื่อย ไม้พุ่ม และไม้ล้มลุก ซึ่งบางชนิดสามารถนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของอาคารในการกรองอากาศในพื้นที่มีมลพิษได้ การเก็บข้อมูลอาจมีข้อผิดพลาดในการเข้าใจธรรมชาติของพันธุ์ไม้แต่ละชนิดที่ต้องการดูแลที่แตกต่างกัน เช่น การให้น้ำและการรับแสง จึงควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อความถูกต้อง งานวิจัยนี้เป็นความพยายามในการสร้างกระบวนการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบ ซึ่งจะเป็นแนวทางในการดำเนินการในกระบวนการออกแบบสถาปัตยกรรมในอนาคต ข้อเสนอแนะนะครับ เลือกพันธุ์ไม้ที่เหมาะสม ควรคัดเลือกพันธุ์ไม้ที่มีคุณสมบัติในการกรองอากาศและลดมลพิษ เช่น พลูด่าง และลิ้นมังกร เพื่อใช้ในโครงการอาคาร การออกแบบพื้นที่สีเขียว ควรมีการออกแบบพื้นที่สีเขียวทั้งในแนวนอนและแนวตั้ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับมลพิษ การดูแลรักษาควรมีผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุ์ไม้เข้ามาให้คำปรึกษาในการดูแลรักษาและจัดการพื้นที่สีเขียวอย่างเหมาะสม การสร้างความตระหนก ควรมีการสร้างความตระหนกเกี่ยวกับอันตรายจากมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนหันมาสนใจการปลูกต้นไม้พื้นที่อยู่อาศัย อ้างอิงนะครับ สำหรับกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ